ดูสิ บรรยากาศข้างหลังอะดีมากเลยค่ะ เขียวชอุ่ม ค่ะ มันดีมากเลยนะคะคุณอาว
แต่ว่าหม่องดำนี่มันบ่ค่อยดี
ใช่แล้ว มันผง <laughs> โอ้ย อาจสิพออยู่เนาะ กล้าสามสี่มัด แน่นอน มันต้องสำเร็จวันนี้ค่ะ ดีมากเลยค่ะ บรรยากาศทางหลังน่ะนะ อุ้ย แนมไปทางใดก็เขียวเบิด โอ้ย ตายละ
เขียวเลย
สวัสดีค่ะ สบายดีพี่น้องสุผู้สุคนเนาะ สวัสดียามเช้าค่ะพี่น้อง ต่อจากเมื่อวานนะคะ คือเราลงมาตั้งแต่เช้า แต่ว่าสาวเอื้อยไม่ได้ถ่ายคลิป ต้องรีบดำให้มันแล้วเนาะ ก่อนขึ้นกินข้าว ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ
โอ้ย สบายดีเจ้า พ่อลุงแม่ป้า
สบายดีแม่ป้าพ่อลุง
โอ้ย ดำนาเร็วมากค่ะ ครอบครัวลูกแฝด <laughs> ดำไวเลยเด้พี่น้องเอ้ย คราวเดียวสิแล้วเลย น้องยูกิ น้องตานีค่ะ พร้อมเด้งไหมคะลูกวันนี้ เอ้ย แม่นบ่ได้พร้อมเด้งนี่เด้ ในที่สุดฝายใหญ่หรือว่างานใหญ่เราก็จะเสร็จแล้วนะคะ เหลืออีกไม่นานนะคะ น้องยูกิดำไวมากค่ะพี่น้อง เป็นหางอยู่ตลอด งานใหญ่อีหลีได้พี่น้องเอ้ย ดำเมื่อวานนี่ได้น้อยหนึ่งเนาะ ก็มาต่อเมื่อเช้า ตั้งแต่เช้าเลยค่ะวันนี้ โอ้ย เหนื่อยจะเป็นลมอยู่ <laughs> กล้าเฮาพอดีบ่ว่าเนาะ อีกประมาณสามสี่มัดนะนุช กล้ามา 30 กว่ามัดพี่น้องเอ้ย ให้กล้าเก่าอีกประมาณเจ็ดแปดมัด คือมันกล้าบ่เป็นกีบ มันก็เลยบ่เปลืองเท่าใด งานใหญ่ก็จะสำเร็จแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ ในคลิปเมื่อวานนี้เนาะ เข้าไปดูได้ เพราะว่าเฮาดำนิดเดียวเอง ยังบ่ทันฮอดหนองอันนี้ซ้ำ ชนหนองตะพุ้นซ้ำ ก็ได้น้อยเดียว แต่ว่าวันนี้นะคะ ลงตั้งแต่เช้าเนาะ แล้วก็บ่ได้ขึ้นกินข้าว ตอนนี้ก็จะ 8 โมงแล้วค่ะ ลงตั้งแต่ 6 โมง 5 โมง 6 โมง 6 โมง ประมาณ 6 โมงนั่นแหละ ตอนนี้ก็จะ 8 โมงแล้วค่ะ ประมาณ 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงเศษๆ ก็จะสำเร็จแล้วเนาะ อันนี้อาซินลงมาดำยามเช้า งานใหญ่มากค่ะงานนี้ ใหญ่จริงๆ นั่นแหละ ใหญ่กว่างานอื่นๆ แต่ก็เนาะ ทุกคนก็สู้มากค่ะ
โดย ภารกิจแปด คิดว่าสิบ่ คิดว่าวันนี้พุ้นนะสำเร็จ
คิดว่าเบิดมื้อบ่จั่งสิแล้ว
คิดว่าทั้งวันเลย
คิดว่าทั้งวันเลย แต่ความจริงมันไม่เป็นอย่างนั้นค่ะ ความจริงประมาณ 2 ชั่วโมง กล้าเฮาก็เหลือเฟือเลยค่ะ เหลืออีกประมาณ 50 มัดอยู่พุ้นนะ 50 60 พุ้นแหละ
จะพอจ้ะ แต่จะสำเร็จในช่วงเช้าเลยนะ
โอ้ย กล้าในนี่สิบ่พอบ่ บ่พอก็อีกประมาณจัก 10 มัดจะมา
ยังหลายบ่กล้าอยู่ตะกร้า
อีกประมาณ 50-60 พอได้คุณอาเอ้ย
คือว่าบ่มีกล้าได้ก็เลยสิปลูกนั่น
บ่แล้ว กล้าเหลือเยอะมากเลยค่ะ คิดว่ามันสิบ่พอตอนแรก เพราะว่า งานใหญ่เนาะ บ่แล้ว เพราะว่าดำไปดำไป เพราะว่าเหลือหลายนี่ คุณเทิงเนาะ ไม่เป็นไรคุณอาเอ้ย พักผ่อน
กินเพื่อคนที่ล่ะ กินเพื่อพอกิน
เมื่อวานนี่กล้า 80 คิดว่าลงพายเนี่ยมันสิเบิดหลายหั้นนะ อยู่ประมาณ 60 ผู้ประจักษ์ เอาไปเอามาไม่รู้หมดเท่าไหร่ กล้าเมื่อวานนี่ประมาณอยู่จักมัดวะ 20 30 พุ้นแหละ รวมๆ แล้วก็ประมาณ 70 ถึง 80 พุ้นแหละคุณอาเอ้ย กล้าเก่าเฮา เมื่อวานเหลือหลายเติบเด้ ประมาณ 40 เอามาอีก 30 30 กว่า ก็ 70 แล้วเนาะ โอ้ ตกลงกล้าเฮาลงได้จักมัดวะ เฮาลกนั่นได้หลายเนาะ แต่ว่ากล้าเก่าที่เฮาเหลือนั่นก็ประมาณ 80-90 เนาะ 80-90 หรือ 100 100 บ่ ที่เฮาลกมันดำนาโนนน่ะนะ เหลือบักหลายเติบได้กล้าตัวนั้นก็ได้ แต่เอาอยู่เก๋ จะขึ้นไปดำพุ้นเหรอ พุ้นไปดำทางพุ้นไปเร็ว สาวงามนี่ เฮา นางสิไปไสอะนะ อ๋อ นางจะไปดำตรงนั้น ดำได้บ่อีหล่า
ดำบ่ได้ ดำบ่ได้ พี้ มาพี้
มันแข็งเลยเนาะ
พี้มาดำพี้ละ
เออ ได้กะดำ ดำไปเลย คุณอาบอกว่ามาดำแต่เช้า ขึ้นพอดีแล้วก็พอดีขึ้นกินข้าวเช้า กับข้าวเราวันนี้ไม่รู้มีอะไรบ้างนะคะ ขึ้นไปก็จ้ำปลาแดก <laughs> ไม่เป็นไรเนาะ เพราะวันนี้เราไม่ได้ลุยงานเต็มที่นะคะ วันนี้จะมีไลฟ์สดด้วยนะคะ ยังไงฝากดูทางช่องคุณอาวนะคะ จะพาสาวงามเด้งพี่น้องเอ้ย จะสิเด้งได้ส่ำใดดอก ย่านแม่เอื้อยตายก่อน <laughs> เด็กมันเก่งอะพี่น้องเอ้ย มันบ่แม่นเด็กป่าเลยตอนมันเด้ง มันไม่ใช่เลยค่ะ ตอนที่มันเด้งอะ มันไม่ใช่เด็กป่าเลย เด็กป่าอะไรจะเด้งขนาดนั้น <laughs> หนูยังยอมเลยค่ะ ป๊าด ยูกิดำไวอีหลี โอ้ย พู้น ดำไวแฮง พู้น โอ้ย สองพี่น้องค่ะ ส่วนนางแฮปปี้นะพี่น้องยังอยู่เทิงเอาน้องเนาะ กับท้าวโทนี่ ลงมาก็สองสาวนี่แหละ หัวแก้วหัวแหวนหลานสาวป้าเทนค่ะ คุณอาดำเป็นตีนมันบ่อันนั้น มันบ่แข็งบ่โทบ่ บ่ได้เอาน้ำมาสาดใส่เนาะ มันผง ดำตัวนี้แล้วก็ไปดำวางมันผงครับพี่น้อง ดำไปเรื่อยๆ หากแล้วเองเนาะ ยังงงนำอยู่ มันแล้วได้จังใดคะ ก็ดำไปเรื่อยๆ ไงเนาะ คันบ่เฮ็ดบ่ลงมือมันก็บ่แล้ว บ่ว่าจะเป็นเรื่องน้อยเรื่องใหญ่ ถ้าหากบ่ลงมือก็บ่สำเร็จนะคะ ทุกคนก็ลุยงานเต็มที่ค่ะ ตื่นแต่เช้า ยังไงก็ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะคะ ที่คอยส่งมาเนาะ ไม่ว่าจะส่งให้ครอบครัวพ่อลูกแปดหรือว่าบ้านสีเขียวเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ อุ๊ย ยังอีกบ่โดนได๋นี่เนาะ อีกงานผงนั่นเอง อีกประมาณพู้นละหน้าน้อยลงมา แต๊ดๆๆๆ ลงมา มันผงแฮงบ่ โอ้ย ผงแฮง ดำปิ้นหน้าขึ้นดู
เอาหัวไปก่อนบ่
เอ๊ะ
ผงแฮงเอาหัวไปก่อน
วางไว้แถวนั้นแหละยูกิ พออยู่ดอกก้านี่นะ โอ้ นางยังไปเอามาอยู่ ยังงานผงเท่านั้นแหละพี่น้อง โอ้โห my god Oh my god งานใหญ่มากนะคะ เธอดูสิ พวกเขาเก่งไหมคะ ดูสิ บัดนี้กะสิแล้วแล้วพี่น้อง อีกประมาณสองเช้าเนาะ สองเช้า แต่มื้ออื่นเฮาบ่ได้เฮ็ดเวียก เพราะว่าเป็นวันพระใหญ่ ก็ไม่ใช่วันพระใหญ่ ก็ถ้าวันพระใหญ่นั่นแหละ 8 ค่ำเนาะ เราก็ไม่ได้ทำงาน เราก็หยุด โอ้ my god จะเสร็จแล้ว โอ้ย นึกภาพไม่ออกเลยตอนดำกับตอนนี้ เสร็จได้ไงอ่ะ ดำ ดำในตีนเจ้ากะดำ ปุ่มใส่ ปุ่มใส่เลยเฮา เอาวางจะเหยียบคือบ่ดำใส่ซะนะ นั่นแหละ โอเค โอ้ my god สำเร็จแล้วจ้า ตรงนี้เหลือแต่งานผงค่ะ ดำปิ้นหน้าขึ้นลูกหล้า หรือเอาน้ำมาสาดบ่ว่าเอา บ่ได้แล้วดำเลย
สบายดีพี่น้อง น้ำมาสาดเลยนะ
เอาน้ำอยู่ไส
กิน กินมันพอแล้วก็สามัน
อ๋อ ไม่เอา
แต่ก็เอารถเข็นน่ะดิ ไปเงี่ยงใส่
เด้ เอาคุนั่น เอารองเท้าบูทข่อยนั่นนะ ตักใส่เนาะ แล้วก็มาถาด
โอ้ย สิเห็นแต่เจ้าได้สิได้ตักรองเท้า ก็จะจับกันเจ้าของ
อ้าย ตายละ
คนอื่นไม่จับนะครับผม
รองเท้าบูท ดำผงไปเลยก็ได้ ดำขึ้นทางหน้าคุณอา มันจั่งบ่อันเจ็บ
คนละหยิบละหยอบบ่
แม่น คนละหยิบละจับ โอ้ เจ้าอย่าไปย่องหลาย กว่ามันแห้งกะเต็กกันพู้น <laughs> สาวเขียว ส่วนตัวนี้นะ ดำทางนั้นนะคะ งานผงค่ะ เพราะมันโนนเนาะ มันก็เลยบ่ได้ซัด บ่ได้ดูดน้ำขึ้นมาใส่แน่เมื่อวาน แต่ก็วันนี้ต้องสำเร็จนะคะ นี่ก็สำเร็จอยู่แล้วเนาะ ยามเช้าเนาะ ยุ่มยิ้มยุ่มยิ้มใส่คนละหน้าสองหน้าน้อยๆ คนละ 10 ต้น 20 ต้น ก็สำเร็จจ้ะ ดูสิ โอ้ย ผู้เกิบนะถิ่มไว้อยู่พุ้นพี่น้อง เฮาดำตั้งแต่พุ้น ส้นพุ้น ประมาณหว่างนี้แหละ นี่ แถวๆ นี้แหละ โห มาซูม ซูมเอา ทำไมมันไกลมากอะ ซูมเข้าเพราะว่าใกล้ๆ เนี่ย โอ้ ตายละ จะเสร็จแล้วค่ะ อุ้ย ดีใจมากเลย งานใหญ่เสร็จแล้ว <laughs> นี่จักไฮ่คุณอาบัดนี้นะ โดย
แม่น 10 กว่าไฮ่ มีแต่จักว่าคันกล้าว่า ฮู้จักว่ากล้าไฮ่ 10 นะ อยากแล้ว บ่จัก มีแต่ไฮ่น้อยๆ ไฮ่ละเจ็ดแปดมัด สองสามมัด
โอ้ มันไฮ่ใหญ่สองไฮ่เท่านั้น
เออ นึกว่าบ่มีกล้า ซั่นจักว่าแล้วบ่จักมื้อนี้เนาะ อีหลี ยาขึ้นไปก่อน ก่อนนั้นนะก็จั่งเอามาจูดดำอยู่
เอาหลกกล้ามื้อนี้หั่นน่ะ ย่านกล้าบ่พอ
หลกกล้าก็หลก แต่ข้อยว่า โอ้ คัน 50-60 นี่ อยากพอพุ้นแหละ มีแต่ไฮ่น้อยๆ เนาะ เฮาปาดแล้วเนาะ ไฮ่อ่อนหลอด
หนูว่าเนาะ เรา
มันบ่มีไฮ่ใหญ่
เราจะขึ้นไปเบิ่ง เพราะว่ากล้าน่ะประมาณ 60 พุ้นเด้
โอ้ คัน 60
50 กว่าๆ หนูนับนะ
คันบ่พอก็ยังหน่อยเด้
บ่พอก็ยังหน่อย ก็หลกใส่บ่หลายเนาะ ก็หลกแต่กล้า หลกใส่ดำตามัน
มันไฮ่น้อย มันบ่มีไฮ่ใหญ่ มันบ่เปลืองดอก
มันกล้าบ่กีบ ก็เลยบ่เปลือง
มันบ่คือร่องน้ำ
ใส่ 3 4 3 4 โลดเด้อ จะไปใส่ 2 2 บ่าว มันกล้าบ่กีบ เอาใส่ได้ก็ 5 6 ไปเลย นี่แหละค่ะ ความสามัคคีคือพลังค่ะ ในที่สุดก็จะสำเร็จแล้ว โอ้ย ว่าสำเร็จเลยไปแล้วกัน ไฮ่ใหญ่งานใหญ่ แล้วก็ทำงานสำเร็จแล้วก็ไปกินข้าวกันเนาะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะคะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ก่อน พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ งั้นก็ฝากเป็นกำลังใจต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ